ค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับเอ่อ
ทุเรียนฟรีค่ะทั้งหมู่บ้านเลยค่ะทุเรียนฟรีค่ะ
ช่อง
ทุเรียนฟรี
ให้ฝากช่องกันเลยแป๊บนึงเนี่ยตอนนี้อยู่กับผมนะครับทางช่องกูว่าแล้วนะครับ ผมทาง YouTube นะครับ
โอ้โห คนตามได้กี่ล้านคนคะ
ก็ โหตอนนี้แปดสิบล้านคนได้แล้ว
แล้วคนเกลียดล่ะคะ
โอ้โหคนเกลียดทั้งทั้งโลก ผมเล่นอะไรเนี่ย ตอนนี้ผมมาหาน้องปอยนะครับ เอาเอาทุเรียนมาให้
มาหาหนูในเวลาตีหนึ่งสองนาทีค่ะ
ตีหนึ่งสองนาทีเอาทุเรียนมาให้นะครับ
อุ้ยกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากอยากกินมากได้เอ้ยใครขอบคุณมากเลยนะคะที่ที่เอฟมาให้หนูนะคะใครที่สนใจทุเรียนอร่อยที่สุดใน
ไหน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 ทุเรียน
ในสามโลก <laughs> ก็ ก็สามารถทำอะไร
หมุนหาหาแสงไง
อ๋อเออเราก็สามารถมาอุดหนุนพี่อ่านได้นะพี่อ่านก็ขายอยู่นะคะแบบดีมากเลยเนี่ยน่ากินไปหมดเลยทุกคน มันดีมากอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็กิน
เฮ้ยมันต้องปอกก่อน โอ้โหคุณนี่ตลกจริงเชียร์ ตอนนี้ก็ ปอยไม่มีไม่มีงานงานว่าง
ไม่มีค่ะเราทำอะไรกันอีก
งานว่างทำอะไร น้องปอยน้องปอยเออน้องปอยทำอะไรอยู่
หนู หนูขายของขายของทุกอย่างเลยนะขายแบบขายเสื้อผ้าขายแล้วก็ขายขนมอีกสักพักหนึ่งก็จะขายบ้านขายรถขายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่มีเงิน
ขาย อืม วันนี้ขายกะไม่ไม่ให้เหลืออะไรเลยว่างั้น
ไม่มีเงินแล้วอ่ะ
ขายอะไรบ้างในถ้าติดตามน้องปอยนี่ติดตามช่องไหน
ติดตามหนูมีช่อง YouTube ฝากได้ปะเนี่ย
อ่า ฝากได้ฝากเลย
หนูมีช่อง YouTube นะคะชื่อช่องว่าปอยสไตล์นะคะชื่อภาษาอังกฤษค่ะ P O Y S T Y L E ค่ะ
อ่า อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ไว้ใต้นี้นะครับ
ไปติดตามได้ อุ้ย บ้าบอตามยังเหอะตามยัง
เดี๋ยวผมลิงก์ไว้ให้ใต้นี้โอเคฮะ
เราตามยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ให้ไงเดี๋ยวแชร์ให้แล้วก็เดี๋ยวผมเข้าไปติดตามผมไม่รู้ว่าอันไหนผม
เออ โอเค นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะว่าครั้งต่อไปพี่อั๋นจะไปทำอะไรก็เดี๋ยวไปเจอกันครั้งหน้า
เขียนภาษาอังกฤษไม่ออก โอเคนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็
กดกระดิ่งตริงตริงด้วยนะจ๊ะ
อ่า ฝากช่องน้องปอยไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่องผมกูว่าแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับผม